ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นเรือ วันที่สองนะครับ เจ้าเดิมครับ พี่บังมาเที่ยว <laughs> คนเดิมครับ คนที่ว่าจะเอาแหนมให้ แต่ว่าเพิ่นบ่กินนะครับ
ลืมชื่อบังเลยถามชื่อบังอีกสิ
ถามแกแล้ววันนั้นแกชื่ออะไรวะ
พี่บังลืมชื่อชื่ออะไรนะคะ
บังริงครับ
บังริง
บังลิง
โอเค
พี่บังลิงนะครับใครมาก็
พี่บังริงนะคะ
บอกว่ามาจากช่องนิวสายดันนะครับ
นี่อยู่ที่ท่าเรือเลย
ติดต่อพี่บังลิงไว้เลย เดี๋ยวจะแปะเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่คลิปวิดีโอไว้ให้นะครับ
บริการดีมากค่ะ
บริการดีมากครับ ลงเลยใช่ไหม ไม่ตกนะ
ถ้าตกก็ตุ๊บเลยเนาะบังเนาะแค่นั้นแหละ โอ้โห ลงท่ายากด้วย
มาเร็วไอ้คนเลี้ยงช้าง ขายิงสั้นอยู่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอ
เอ๊ไปอีกแล้ว โอ้เรือขาว บัลลังก์นพวัด
ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำไวกิ้งกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะถ่ายรูป เมื่อวานไม่ได้ถ่าย เมื่อวานแค่แบบมาแล้วก็ผ่านไป โอ้ นี่ลมแรงมาก ถ่ายแล้วก็ถ่ายแล้วก็เอาไปเรา
อีกรอบครับพี่น้อง มามือก่อนมันตะเวนบดมารอบแรกกับบรรยากาศดีขึ้นกันครับ อันนี้คือ อ่าวมิเละ
ปีเละลาก
มิเละมิเละลากูนูนะครับ
น สวยมากมากี่ครั้งก็สวย
มาย่ำใดกับงามย่ำนั้นนะครับ
ดูนะคะ เขา ล้อมรอบ
คลื่นแรงอาจจะไม่ได้ลงเล่นน้ำนะครับ
อุ้ย วันนี้ขึ้นเรือแรงกว่าเมื่อวานเล่นได้ แล้วดูน้ำนะคะ
เล่นได้แต่ไม่กล้าลง
สีเขียวอ่อน สวยมาก นี่แหละที่เขาบอกเหมือนสวรรค์เลยพี่อีทสวยมาก
สวรรค์ทำไมไม่มีเทวดาวะ
<laughs>
สวรรค์ต้องมีเทวดากับนางฟ้าดิ
พี่อยากโดนผลักตกเรือไหม
เออว่า น้ำอย่างใสอ่ะ
เป็นไงสวยมาก สีเขียวอ่อนอะไรมรกตใสมากนะพี่อีทน้ำอ่ะ
นู่นแหละไปนู่นเลยพี่บางคนเล่นน้ำเยอะๆนู่น
ไปหาอะไรที่ขาวๆใช่ไหม
ไปหาอะไรขาวๆหน่อย
วันนี้ก็จะเหลือแค่สามคนนะคะ เพราะว่าอีกสองคนก็ขึ้นเรือไปละ
น้องตุ้ยกับน้องทีขึ้นเรือขึ้นฝั่งไปแล้วนะครับขึ้นกระบี่ไปแล้วนะครับ
ใช่
เหลือแต่ขี้ปูมกับคนเลี้ยงช้างนะครับ
<laughs> แล้วเรารู้สึกว่า เออ เรามาทั้งทีแล้วมันจะแบบมาวันเดียวมันไม่คุ้มก็เลย เออ นั่งเรือมาอีกรอบ
พรุ่งนี้ก็กลับแล้วนะครับ
โอ้ยเย็นมาก
แล้วเราก็จะทิ้งไว้ให้ คนเลี้ยงช้างเดียวดายนะครับ
ให้อยู่เกาะต่อไปใช่ไหม
ให้อยู่เกาะต่อไป เอาละครับผมจะลงเล่นน้ำแล้วน้ำยังเย็นเลยมื้อนี้
ชูชีพไม่ใส่เหรอคะ
ไม่ใส่ลงไปเลย
โอ้
โอ้ลึกอยู่นะ ลึกลึกลึก
ไม่เป็นไรว่ายน้ำ
ก็ว่ายน้ำเป็นไม่ใช่หรอ
ว่ายน้ำเป็นแต่กลัวเป็นตะคริวเพราะว่ามันเย็น
เพราะว่ามัน
มันเย็นเดี๋ยวขึ้นไป เยี่ยวก่อน
พี่อีท
ต่อไปก็จะขี้ทีนี้ สตาร์ทมา เอามาเครื่องชูชีพ
ชูชีพให้หน่อยค่ะ
เราต้องป้องกัน save ตัวเอง
โอ้ย พุงอ่ะ มันจะติดได้ไหม จะติดพุงหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ว่ายน้ำได้นี่นา
บอกแล้วอีทยังไหว
ไม่มีบันไดนะครับ ข้างนี้
โอ้แสบตา
หนึ่ง สอง ตู้ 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 <laughs> เจ็บไหมนะ เอาท้องลงอ่ะ อ๋อมีชูชีพอยู่ แต่ก็ลงแรงมากเลย ถ้าไม่มีชูชีพนี่แบบ
มันชูชีพก็ไม่เจ็บหรอกเพราะว่ามันเตี้ย
อันตราย อ่า ฝึกว่ายน้ำไป
บางก็ยังก็ยัง
อันนี้ก็เป็นช่วงพูดคุยสัมภาษณ์บังนะคะ
ยศยศยังจ่าอยู่เลย
ผมมาอยู่นี่ผมยังไม่เห็นตำรวจเลย
อืม
มีไหมพี่บัง
ยัง มีเยอะ
พวกวัยรุ่นนะเด็กๆ
ตำรวจมีเยอะ
มีเหรอ
ครับตำรวจมาใหม่เยอะ
ผมยังไม่เห็นตำรวจเลยเนี่ยอ๋อแต่ว่าเขานอกเครื่องแบบหรือว่าไง
ที่
ก็ใส่ชุดขาว ชุดขาวอยู่
ไม่แต่ผมเห็นผมเพิ่งเห็น
ตอนนี้เราอยู่ที่โรสมานะคะ กำลัง จะ
โลสมะ
จะไปเล่นกับน้องปลาดูปลาสิ เต็มเลย อ้าว อะไรอ่ะ เอาบันได
โอ้ยปลาสวย
ข้างหนึ่งพี่อีทลงข้างหนึ่ง อุ้ย อีทเอา อ่ะ
จับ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 
เออ
อันนี้มาหยานะครับ มาหยาที่รัก
อ่ะ อันนี้อ่าวมาหยาอีกรอบนะคะ
เอามาหยาอีกรอบนะครับ
สวยงามแต่ว่าเพิ่มเติมด้วยความหนาวครับ
เย็นขนาดนี้ไม่กล้าลงแล้วนะครับ ไอซิงไทยแลนด์ Who is come from พี พี My name is Is
เนาะไม่มี
วันนั้นมายังมีอยู่เลย
เออโน้นวันนั้นไปเล่นแถวโน้น เห็นไหมปลา
ตอนนี้ก็แบบ
ไม่มีเลย
ตอนนี้ก็คือกำลังจะมืดแล้วนะคะ เราก็จะเห็น
มาแล้วมาแล้ว
ดวงอาทิตย์กำลังจะตก
มาแล้ว โอ้ยเยอะเหมือนกันนี่
พี่อีทนี่มันท่าอะไรอ่ะ
ข้าเยี่ยว
<laughs> อะไรเนี่ย ที่ลงไปเล่นน้ำนึกว่าอยากไปเล่นกับปลา
ลงมาเยี่ยว ดีนะไม่ขี้ โอ้ยหนาว ฟ้าสดใส ฟ้าสีครามทะเลสีหมอกของเราเอ้ย โอ้สุดยอดเลยพี่บังมาที่หลังเขาถึงก่อนเขาได้ไงเนี่ย มาที่หลังเขาถึงก่อนเขาได้ไง
ก็เครื่องบังมันแรง
เครื่องพี่บังแรง พี่บังผมให้ทิปสองร้อยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะ save เบอร์ไว้มารอบหน้า
เดี๋ยวแนะนำในช่องนิวสายดันให้
YouTube ครับผม
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเอาผ้าเช็ดตัว
เอ้า อ๋อ
ไปเยอะใช่ไหม
เป็นไรนะ
โดนเกล็ดปลา
เลือดออกเลย
ปิ๊บปิ๊บ
สมน้ำหน้า อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เจ็บ
<laughs> โอ้ นี่บรรยากาศท่าเรือยามค่ำคืน พี่อีทถ้าให้มาอยู่เกาะพี่อีทอยู่ได้ไหม
ได้ถ้ามีอะไรทำ
ถ้ามีงานก็สบายๆเลยใช่ไหม
จ้างขับเรือวันละเมาหนึ่งก็เอา
<laughs> อะไรวะ